ออกรถวันนี้วางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทขับฟรีเจ็ดเดือนซื้อวันนี้เดือนตุลาคมค่อยผ่อนรับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุดห้าปี ห้าหมื่น โลรับประกันโครงสร้างทุกคันครับหากคันไหนชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อรับซื้อคืนเต็มราคาขายพร้อมค่าเสียเวลา หนึ่งแสน บาทครับ D-Max Highlander สองพันยี่สิบ ครับคันนี้ Blue Power ครับสวยเดิมแบบเอี่ยมกิ๊บเลย กุญแจรีโมท central lock แล้วโอ้โหภายในเอี่ยมมาก ปียี่สิบครับพี่ฟังไม่ผิดครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ Open Cab สีส้มปียี่สิบฮะ ฟังไม่ผิดเลยครับโอ้โห สวยมาก เฮียเทพจัดให้ครับเฮียเทพจัดให้แบบหนักๆเลยวันนี้สวยจริงฮะ บ้าๆเลยนะ Open Cab นะสีส้มนะเบาะหนังนะครับโอ้ข้างหลังไม่มีเบาะเดี๋ยวเอามาใส่ให้ บ่อยอันนึงโอ้โหเอี่ยมเลี่ยมนะครับนี่ดูครับจอพลาสติกยังไม่แกะเลยครับนี่คุณเอาไปเนี่ยคุณเป็นคนแรกเลยที่จะได้สัมผัส โอ้โหดูฮะพวงมาลัย multifunction โทรเข้าโทรออกได้แอร์แบ็กคู่ ดูเครื่องหน่อยดูเครื่องหน่อย เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power สวยมากๆครับ สวยมากๆครับ โอ้โห นะ นี่ครับฝากระโปรงโช้คโอ้โห เป็นไงฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะนี่ครบหมดเลยนะกาวเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะ โอ้โห เครื่องใสมาก หนึ่งจุดเก้า Blue Power อะไรกันเนี้อะไรจะขนาดนี้เอี่ยมมากเพจสวยนะพลาสติกเพจเห็นไหมฮะ สวยจริงนะคันนี้เดิมกิ๊บกิ๊บเลยเดิมจัดจัดเลยคันหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะฮะ เอาไปเลยครับ อ่ะดูขอดูเครื่องอีกนิดนึงขอดูเครื่องอีกนิดนึงโชว์เครื่องหน่อย เมจิกหัวน็อตครับพี่ โอ้โหใสมาก ใสมากเมจิกหัวน็อตใสมาก ใสจริงๆฮะ โอ้โหเอาไปเลยครับคันนี้ เฮียเทพให้แบบราคาสุดประทับใจเลยนะราคาแบบสุดประทับใจเลยนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนตุลาคมและซื้อวันนี้รับเงินกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทออกรถนี้รับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทด้วยและขับฟรีถึงเดือนตุลาคมด้วยครับ เอาไปเลยฮะ สวยใสไร้สิวสวยมากโอ้โห จัดไปเลยฮะจัดไปเลยฮะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ไม่เกินนี้ฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสวยจริงๆฮะดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า จัดไปเลยฮะ ซี อาร์ วี นะครับ สองจุดสี่ อี แอล ท็อปสุดสีดำเซ็นเซอร์รอบคัน บันไดข้างสเกิร์ตล้อแม็กยางซิ่งนะครับภายในฮะเบาะหนังไฟฟ้าสภาพภายในเอี่ยมเลี่ยม คมชัดลึกโอ้โหพวงมาลัย multi cruise control นี่ขับไปไกลๆจับตรงนี้ ให้คันเร่งวิ่งเองได้ยกเท้าออกเลยวิ่งไปร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ปุ๊บยกเท้าออกรถวิ่งเอง สบายสบายแอร์แบ็กรอบนะครับสวยจริงๆครับจอ แอล ซี ดี เกียร์ออโต้ แอร์เย็นเพลงเพราะภายในสวยมากสีเต็มครับ สีเต็มสภาพพร้อมใช้เลย นะครับสวัสดีหนึ่งร้อยคนดูสนใจทักไปไม่มีคนตอบทักมาเลยครับทักมาเลยครับเซลล์ inbox หาเลยครับทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้ให้เซลล์โทรกลับได้ทั้งหมดครับอยากได้แบบไหนได้ทั้งหมดครับ โอ้โหนี่ฮะดูเครื่องฮะ เครื่อง วี เทค สวยมากนะครับพี่เครื่องใสมากไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมเลยนะเดิมหมดนะครับฝากระโปรงมอกอซิกเกอร์ เอ่อทุกอย่างซิกเกอร์ทุกตัวอาร์คทุกจุดนะครับกาวเดิมหมดนะครับทุกอย่างเดิมแบบโอ้โห เดิมมาก เดิมจริงๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอผ่อน เจ็ดพัน ปลายและขับฟรีถึงเดือนตุลาคมเอาไปเลยครับ ซื้อวันนี้ตุลาคม ค่อยผ่อนครับ โอ้ นะ จัดไปเลยครับจัดไปเลยครับ ต่อที่ Civic เอฟ บี สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กุญแจรีโมท เซ็นทรัลล็อกนะครับ โอ้โห พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก ผ่อน แปดพัน เท่านั้นและขับฟรีถึงเดือนตุลา เอฟ บี นะแต่ก่อนโอ้โหผ่อนกันเป็นหมื่นนะ ดาวกันเป็นแสน วันนี้มือสองเหลือ แปดพัน วันนี้มือสองเหลือวางจองเจ็ดบาท ออกรถเจ็ดบาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน นะครับโอ้โหนะ บ้าไปแล้ว สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีและขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับ ต่อภาษีให้แล้วนะครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยฟรีภาษีสีเต็มพร้อมใช้พร้อมขับเอาคันนี้ไปลงสนามใช้งานได้เลยนะฮะสวยๆเลยฮะ โอ้โหดูเครื่องฮะ สวยมากเดิมหมด เดิมหมดครับ การันตีความเดิม นะครับสนใจ capture หน้าจอมาได้เลยครับนะครับมาต่อที่ซิตี้ครับคันนี้ปีสิบหก ปีสิบหก ปีสิบหกเบาะหนัง นะครับ กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กยางดันลอบยางเต็ม นะฮะ โอ้โห สวยอีกแล้ว นะ คันนี้ก็ จัดให้หนักๆเลยแล้วกัน นะครับสวยๆเลยนะฮะ เบาะหนังแอร์แบ็ก นะครับไม่น้อยหลักหมื่นมือเดียวป้ายแดงคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับ ซื้อวันนี้ตุลาคมค่อยผ่อนครับ จัดไปเลยมาต่อที่ Vios นะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ปีสิบสองเกียร์แล้วเนี่ย เกียร์ออโต้โอ้ ถูกชิบหาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้ล้อแม็กฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยและประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปีขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับ รถกระบะมีไหมโอ้โหเดี๋ยวพาชมครับแป๊บหนึ่งฮะ ซื้อวันนี้ตุลาคมค่อยผ่อนทุกคัน นะครับเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ วี วี ที ไอ นะครับสวยมาก หนึ่งจุดห้า เบนซินนะ นี่ครับ สวยใสไร้สิวไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมนะครับเดิมหมดนะครับโช้คเดิมซ้ายขวาเดิม ฝากระโปรงเดิมนะมกโตต้ากาวเดิมทั้งหมดนะครับ คันนี้ถ้าบอกชนหน้ามานะ รับซื้อคืนเต็มราคาขายให้ค่าเสียเวลาอีกหนึ่งแสนด้วยนะฮะเอาไปเลย นะครับเอาไปเลยครับคันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีล้อแม็กขับฟรีถึงเดือนตุลา นะครับมาต่อกันที่ยาริสครับคันนี้ปีสิบเก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อน แปดพัน ไป วางจองเจ็ดบาท ออกรถเจ็ดบาทขับฟรีถึงเดือนตุลาคมอ่ะ ยาริสครับปีสองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง Eco Car นะครับแอร์แบ็กคู่พวงมาลัยมัลติ จอ เอ่อแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับเลขไมล์เท่าไหร่ดูเลขไมล์แป๊บนึง เลขไมล์สี่หมื่นกิโล มือเดียวป้ายแดงปีสิบเก้าไมล์สี่หมื่น เดิมหมด นะฮะ เดิมหมดนี่ไม่ใช่เดิมหมดแล้วนะไม่ เดิมจริงๆนะเดิมจริงๆ นะฮะ คันนี้หวือหวาหน่อยคันนี้หวือหวาหน่อย ต้องโหดดิวันนี้เฮียเทพมาต้องโหดคันนี้ปีสิบเก้า นี่ฮะ สวยไหมใสไหมดูเป็นไหมเป็นไงรู้สึกไหมว่ามันแบบ ใสๆฉ่ำๆเหมือนรถป้ายแดงเลยนะฮะทุกอย่างนะครับมกซุ้มโช้คเดิมหมดกาวเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ซ้ายขวาเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับกาวเดิมทั้งหมดอาร์คเดิมหมดก็ จัดไปเลยครับป้ายแดงก็หกแสนกว่าเนาะวันนี้ปีสิบเก้าไม่สี่หมื่นเหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีเดือนตุลาคมครับผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน ปลายสนใจ inbox มา capture หน้าจอมาได้เลยฮะอ่ะมาต่อกันที่คันนี้เดี๋ยวไปกระบะนะยาริสตัวเก่าปีสิบสี่นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง Eco Car นะครับ แจไปไหนสูโอ้โหกุญแจแขวนตรงนี้ กุญแจรีโมท central lock นะครับคันนี้ท็อปสุดนะครับตัว G ปุ่มสตาร์ทนะครับเห็นไหมฮะ ปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้ดิจิตอลจอ แอล ซี ดี แอร์แบ็กคู่เกียร์ออโต้นะครับโคตรสวย นะครับเจ็ดที่นั่งมีเยอะเลยครับเจ็ดที่นั่งมีเยอะเลย นะครับสวยเดิมไม่น้อย นะครับสีดำให้ล้อแม็ก ที อี ด้วยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะฮะ แม็กใหม่ยางใหม่นะฮะ สวยจริงๆฮะนี่ดูเครื่องฮะ ใสกิ๊บเลยมอกเดิมซุ้มโช้คเดิมซ้ายขวาเดิมเครื่องเดิมไม่เคยซ่อมนี่ดูเมจิกเครื่องฮะ ตำแหน่งที่แต้มมายังอยู่เลยนะ สวยจริงๆฮะ หล่อกว่านี้ก็เจ้าของเต็นท์แล้ว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน วางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ซื้อวันนี้เดือนตุลาค่อยผ่อนครับสนใจแคปเจอร์หน้าจอมาได้เลยนะครับผมขอขาย เอ็ม จี คันนี้ครับปี สองพันยี่สิบ ครับ Extender เครื่อง สองพัน นะครับยกสูงตัวนี้ตัวแกนนะฮะ เป็นตัวแกนนะฮะสวยมากๆนะครับรถกระบะนะครับถ้าใคร กำลังมองหารถกระบะ เอ็ม จี นะครับและกำลังจะไปซื้อโชว์รูมนะผมอยากให้แวะมาหาผมหน่อยคันนี้เหลือ สี่แสน นะ ปี สองพันยี่สิบ เหลือ สี่แสน ประหยัดไป สองแสน นะเดี๋ยวมีขับฟรีด้วยนะครับมาหาผมหน่อยนะฮะสวยจริงๆนะฮะคันนี้ นี่ฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับ โอ้โหขออภัยครับเกียร์ออโต้ด้วยไปกันใหญ่แล้ว ป้ายแดงต้องมีเจ็ดแสนแล้วมั้งตัวนี้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้หกแสนปลายต้องมีนะ ยกสูงเกียร์ออโต้เท่าไหร่ ผมจำราคาไม่ได้ ใครเซียน เอ็ม จี บอกผมหน่อย Extender ยกสูงเกียร์ออโต้ดีเซล บอกผมหน่อย โอ้โหอะไรกันเนี่ย กูจะขายราคานี้จริงๆเหรอ ถ้าขายราคานี้นี่แย่งกันซื้อเลยนะ ถ้าขายราคานี้นี่แย่งกันซื้อเลยนะ ฝากระโปรงโช้คนะฮะ โช้คซ้ายขวานะครับเครื่อง ที ซี ดี ไอ นะ สองพัน นะครับดีเซลนะ เป็นเครื่องดีเซลนะครับสวยมากๆนะครับกำลังดีนะเป็นแบบนวัตกรรมใหม่ของเขานะ เอ็ม จี นะฮะแล้วก็นี่ครับช้อนตรงนี้นิดนึงเมจิกหัวน็อตนี่คือครบหมดเลขไมล์น้อยหลักหมื่นมือเดียวป้ายแดง นะครับสวยมากๆนะฮะ สวยมากๆนะครับฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์อยู่มอกอยู่นะเห็นไหมฮะ นะครับฝากระโปรงบนครับกาวเกิลอยู่หมดนะครับคันหน้าอะไรทุกอย่างนี่ดูดวงไฟหน้านิดนึงฮะเมจิโกน็อตโอ้โหเป็นไงฮะขีดอยู่ชัดเจนฮะซ้ายขวา นะครับไฟหน้าเดิมแท้โรงงานคันนี้ใครบอกชนหน้ามาเปลี่ยนไฟหน้ามานะเอามาคืนเดี๋ยวไปศูนย์ เอ็ม จี ด้วยกันซื้อรถป้ายแดงให้ใช้คันหนึ่ง โอเคป่ะ โอเคป่ะ ป้ายแดงเท่าไหร่หกแสนปลายวันนี้เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับเกียร์ออโต้ด้วยนะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน วางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ แปดพัน ซื้อวันนี้เดือนตุลาคมค่อยผ่อนสนใจทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะครับจัดไปเลยครับต่อกันที่ โคโลราโดครับคันนี้ สามแสนเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน ปลาย แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับคันนี้เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะครับ Open Cab นะครับ แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับสวยมากๆนะครับ Open Cab นะครับ สีดำสีเต็มนะครับยางเต็มล้อแม็ก นะฮะ เลขไมล์หนึ่งแสนฮะ เลขไมล์หนึ่งแสนครับ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ นะครับรอเซลตามเรื่องห้าวันแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห สวัสดีครับเซลสาขาสองยินดีให้บริการนี่ครับนี่ครับเซลแจ้งแล้วรอผลนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบคันนี้คุยเรื่องเอกสารกันเนาะ อ่ะ นี่ครับเครื่องครับ โอ้ขออภัยครับพี่เครื่องเป็น สองจุดห้า ครับ ดีเซลนะครับ สองจุดห้า นะครับ ไม่ใช่เมื่อกี้แจ้งไว้ว่า สองจุดแปด นะครับนี่เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับก็ จะเป็นตัวที่มันจะไม่ใช่ท็อปถ้า สองจุดแปด มันจะท็อปแต่ สองจุดห้า เนี่ยก็จะได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันเนาะ นะครับเป็นดีเซลนะครับเนี่ย นะครับด้านหน้านะครับก็มอกสติกเกอร์เดิมหมดนะครับเพจเดิมคันหน้าเดิมนะครับซ้ายขวาเดิมฝากระโปรงเดิมอาร์คเดิมทุกจุดนะครับ คันนี้ สามแสนเก้าพัน บาทพอขับฟรีถึงเดือนตุลาคมด้วยผ่อนเดือนละ ห้าพัน ปลายถ้าไม่เอาขับฟรีก็เหลือผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กลางๆครับสนใจ capture หน้าจอมาได้เลยไททันนะครับคันนี้โฉมปัจจุบันเลยนะครับสองพันยี่สิบนะครับปีสองพันยี่สิบ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทให้ล้อด้วยฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ ห้าปีและก็ขับฟรีถึงเดือนตุลาคมนะครับคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะจ๊ะ ได้ล้อแม็กได้ทุกอย่างนะครับ ได้ทุกอย่างแล้วก็ได้พ่อค้าไปด้วย วันนี้แถมพ่อค้ากลับบ้านด้วยนะฮะถ้าซื้อไททันนะฮะเอาไปกระทืบ นะครับสีดำนะครับ พวงมาลัย multi นะครับแอร์แบ็กคู่เลขไมล์เท่าไหร่ ห้าหมื่นกิโลครับสีดำ open cab นะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่น นะครับ รถคันต่อไปครับไททันคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่น นะครับสีออกเทานะครับเทาอมเขียวนะครับ ก็เป็นสีที่แบบหายากนะครับหรือบางคนก็ชอบเรียกเทาแลมโบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ blower อีกหนึ่งตัวนะครับเลขไมล์ สามหมื่น เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดห้า นะครับเป็นหน้าปัจจุบันเลยนะครับ สวยๆเลย นะฮะ เงินเดือน หนึ่งหมื่น ออกได้ครับ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนครับออกได้ครับ นี่ฮะเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับไมล์สามหมื่นสวยๆแบบนี้นะครับ จัดไปเลยฮะ ไมล์สามหมื่น จัดให้เลยครับ โอ้โห นะ คันนี้เฮียเทพจัดให้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีอภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีและขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับมาต่อมาต่อที่ บี ที ห้าสิบ คันนี้ปีสิบเก้ายกสูงครับ สี่แสนกว่าบาทพอครับปีสิบเก้า บี ที บ้าไปแล้ว สวยจริงสวยจังครับคันนี้ ยกสูง Open Cab นะครับ Mazda High Laser นะครับ สวยๆเลยฮะคันนี้ดีเซลนะครับ จัดไปเลยฮะ ครับอ่ะคันนี้ผมให้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีและขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับจัดไปเลย นะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ คันนี้ High Racer นะครับมาต่อที่ D-Max ครับสี่ประตูครับสองพันสิบ สามเก้าเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ปลายแล้วก็ขับฟรีถึงเดือนตุลาคมด้วยนะครับถ้าไม่เอาขับฟรีเหลือผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทครับ สองพันสิบ เกียร์ธรรมดาครับ D-Max สวยๆเลยฮะ นะครับท็อปสุดนะครับคันนี้ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับเครื่อง สองพันห้า ดีเซล นะครับ Airbag สี่ประตูอ่ะดูเครื่องหน่อยฮะ เครื่องก็สวยๆนะครับขาดฝาครอบเครื่องนะเดี๋ยวซื้อมาใส่ให้นะครับ นะครับคันหน้าเดิมเพจเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลและขับฟรีถึงเดือนตุลาคมจัดไปเลยครับมาต่อกันที่ สี่ประตูคันนี้เป็นยกสูงครับ สองพันแปด ครับคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับถูกลงมาหน่อยฮะ ปีลึกกว่านิดนึงครับ สองพันแปด แต่ได้ยกสูงนะครับได้เบาะหนัง นะครับแล้วก็ได้ฝาปิดแม็กไลเนอร์ตัวแคลรี่บอยนะตัวนี้สวยมาก นะครับทำก็หลายตังค์อยู่เนาะ นะครับ สวยๆเลยฮะ ยางเต็มนะครับดีโซนนะครับเบาะหนังนะฮะ โฟซีรีส์ นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆเลยฮะ นี่ครับ เครื่อง สองพันห้า ดี ดี ไอ Turbo นะครับเพจเดิมคันหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมซุ้มซอกเดิมหมดนะฮะ คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือน เจ็ดพัน ปลาย เจ็ดพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองและประกันเครื่องเกียร์ หกเดือน ห้าพัน โลและขับฟรีถึงเดือนตุลาคมนะหากของแถมออกเหลือ สามแสน กว่าบาทถูกมาก นะครับมาต่อกันที่ นิสสันมาร์ชปีสิบแปดสีดำ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น แล้วก็ขับฟรีถึงเดือนตุลาคมด้วยครับคันนี้ รับประกันเครื่องเกียร์ไปเลย ห้าปี ห้าหมื่น โลมาเครื่องเสียงเกียร์พังเข้ามาเลยซ่อมฟรีหมดนะครับ ต่อ Mazda สองเอ้ยนิสสันมาร์ช สองพันสิบแปดครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะครับแอร์แบ็กนะครับ สวยมาก อีกเช่นเคยนะครับเครื่องเดิมเพจเดิมคันหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมมอกเดิมซิกเกอร์เดิมน็อตไม่ขยับ อย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ เดิมหมดเห็นไหมฮะ เดิมหมดนะครับ คันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทป้ายแดงเท่าไหร่ ห้าแสน เนาะเกียร์โต้ป้ายแดง ห้าแสน มือสองเหลือ สามแสน สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปี ห้าหมื่น โล นะครับรับประกันโครงสร้างชนหนักจนน้ำพลิกคว่ำต่อรับซื้อคืนเต็มราคาขาย และรับเงินสดกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับสนใจ capture หน้าจอมาได้เลยมาต่อกันที่ เอ็ม จี แซด เอส ครับใครสนใจรถครอบครัวนะครับ เอส ยู วี สวยๆนะฮะ เบาะหนังเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีคำสั่งเสียงนะครับจอ แอล ซี ดี Air Auto Digital Airbag คู่ คันนี้เลยฮะถูกชิบหาย ป้ายแดงนะครับ แปดแสน นะฮะ วันนี้เหลือ ห้าแสน รถปีเดียว สองพันยี่สิบ ไม่น้อยๆครับห้าประตูสวยๆนะฮะ นะครับ สวยๆเลยครับท้ายเต็มๆนะครับคันนี้เป็น iSmart ด้วยนะครับ เป็น iSmart ด้วย นะฮะนี่ครับฝาท้ายเปิดอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ เปิดแบบเบนซ์เลยนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ สวยมากนะครับพร้อมใช้เลย นะครับสีดำนะฮะ อ่ะ เฮียเทพจัดให้ก่อนนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนตุลาคมและรับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น บาทคันนี้ รับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น บาทครับผ่อนเดือนละหมื่นซื้อวันนี้รับเงินกลับบ้าน สองหมื่น และเดือนตุลาคมค่อยผ่อน สนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลยครับ เอ็ม จี แซด เอส ครับปี สองพันยี่สิบ ครับมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยนะครับมาต่อกันที่ แอดทาร์ฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปีที่แปดผ่อนเดือนละ หกพัน แอดทาร์วางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ หกพัน เลขไมล์ สองหมื่น กิโลบ้าไปแล้ว สวยมากฮะ พร้อมใช้พร้อมขายเลย Mitsubishi Attrage นะครับสีแดงไมล์ สองหมื่น ปีสิบเจ็ด นะครับสวยเดิมราคาถูกนะฮะ นะครับสนใจทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะฮะ นี่ครับ เครื่องเดิมฝาเดิมคันหน้าเดิมนะครับเดิมหมดเมจิกหัวน็อตอยู่ครบนะ เมจิกหัวน็อตอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็ มอกอสติกเกอร์เดิมครับกาวเดิมฝากระโปรงเดิมไม่เคยซื้อไม่เคยซ่อมเลยนะฮะคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีนะครับและคันนี้ขับฟรีถึงเดือนตุลาคมสนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลยมาต่อกันที่ อเมร่าครับปีสิบแปดครับ ป้ายแดงก็ หกแสน เนาะวันนี้เหลือ สามแสน พอครับรถสามปีประหยัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยมาก สีขาวสเกิร์ตรอบคันเกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ประหยัดน้ำมันครับคันนี้ สวยเดิมพร้อมใช้พร้อมจบเลยแอร์แบ็กคู่นะครับเกียร์ออโต้นะครับภายในเอี่ยมเหมือนใหม่เลยฮะ ทุกอย่างเหมือนใหม่เลย นะครับเดิมสุดๆครับคันนี้ จัดไปเลยฮะ จัดไปเลยฮะ นี่ครับเครื่องเดิมคันหน้าเดิมเพจเดิมมอกอยู่ทุกอย่างครบหมดฝากระโปรงเดิมหมดฮะ สวยมาก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปี ห้าหมื่น โลและซื้อวันนี้ขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับเอาไปเลยครับสนใจ capture หน้าจอ inbox มาขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับมาต่อที่นิสสันอเมร่าอีกหนึ่งคันครับสีดำครับสเกิร์ตรอบคันอีกแล้วฮะคันนี้ก็ สวยมากครับ สวยมากครับนี่ฮะ ตัวเดียวกันเลยฮะตัว E นะครับ หนึ่งจุดสอง E ประหยัดน้ำมันนะครับเดิมหมดนะฮะสีดำ ปี ดูปีแป๊บหนึ่งครับแปดหกเจ็ดหก ปีอ่ะปีสิบแปดครับ e-Sport Tech คันนี้ให้ราคาเดียวกันเลยแล้วกัน สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยแล้วซื้อวันนี้เดือนตุลาคมค่อยผ่อนครับเอาไปเลยครับผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับสนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลยนะครับมาต่อกันที่ ออสติสครับคันนี้สองพันสิบอ่ะราคาเดียวกันไปสามคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยฮะ คันนี้เป็นออสติสนะครับใหญ่นิดนึงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับแอร์แบ็กคู่นะครับเบาะหนังคอนโซล two-tone สองสีสีดำใหญ่ๆแบบนี้เลย ออสติสนะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับครบเลย นะครับสภาพเครื่องสภาพเกียร์นี้ก็อยู่ในจุดที่ว่า ยังดีอยู่เลยนะฮะ พร้อมใช้พร้อมขับเลย นะครับ เฮียแนะนำรถเก๋งสี่ประตูออโต้ ห้าพัน บาทครับพี่สันติ ได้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 อ่ะครับเนี่ยฮะคานบนเดิมเครื่องเดิมนะครับเครื่อง วี วี ที ไอ หนึ่งจุดแปด นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เบนซินนะครับ dual นะครับคันนี้สวยมากฝากระโปรงโตต้ามอกอยู่ครบหมดนะฮะ ครบหมดครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆขับฟรีถึงเดือนตุลาคมครับจัดไปเลยนะครับ Vios ปีสิบสองได้ล้อแม็กด้วยนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท วางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทขับฟรีถึงเดือนตุลาคม Vios สีดำนะครับล้อแม็กครบเลย นะครับ รถสวยเดิมราคาถูกนะครับ นะครับ ประวัติเสียต้องมีดาวครับติดแบ็คลิสต์ต้องมีดาวครับ มีดาวหน่อยออกได้ครับอ่ะดูหน้า Vios ให้พี่เขาหน่อยอ่ะ นะครับ inbox มาก่อนได้นะครับรถเยอะมากนะครับรถแนวเนี้ยเพียบ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน สี่พันเนี่ยเยอะมาก inbox มาก่อน นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้มีความสุขมากลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ